ผม นายสมศักดิ์แย้มพาย อายุเจ็ดสิบสามปีประธานกลุ่มทอผ้ามัดหมี่บ้านดอนบ่อครับแม่บ้าน แม่บ้านเขาสนใจการทอผ้านี่ไง เมื่อก่อน ไม่ได้ทำนาปัง เลยแม่บ้านเขาก็อยากจะ ก็ไปเรียนทอผ้ามา ไปฝึกหัดทอผ้าก็ทอผ้าพื้นธรรมดานี่แหละ ต่อมาเราก็มาพัฒนา ทอ ยกดอก หัดหัดทอดอกแล้วก็หัดทอ หัดมัดหมี่ เป็นผ้ามัดหมี่มัดหลายดอกเราก็ ทีแรกเราก็ไปซื้อที่เขามัดแล้วมาทดลองทอ พอได้ผลดีเราก็เริ่มหัดมัดย้อมเองนะครับ หาวิทยากรมาสอน แล้วเราก็ทำมา มาตลอดจนปัจจุบันเนี่ยครับ เราก็ทอผ้า พื้นบ้านทั่วไปแถวแถวภาคกลางทอกันเนี่ยเป็นลายมัดหมี่มัดหมี่ที่ เรามาคิดค้นลายดอกมัดย้อมกันเองแล้วก็เอามาทอ แล้วมาช่วงระยะเนี้ย เราได้ลายผ้าไอ้ ลายขอลายตัวเอสน่ะ ก็ ทำให้เรามีงานเพิ่มขึ้นรายได้ก็ดีขึ้นครับ ส่วนมากเราจะก็มาคิดค้นลาย ออกแบบลายมาเองมั่งอะไรมั่ง เมื่อก่อนเราก็คิดลายอ่างทองเป็นรูปอ่าง แล้วมาตอนนี้เราก็ มามาเล่นลายนี้อย่างเดียว ลายขอเนี่ย คือเราจะเน้น เน้นการทอ ให้มันเนื้อแน่นเนียนแล้วก็ดอกต้องชัดเจน ดอกเนี่ยเราพยายามไม่ให้ผิดพลาดอ่ะ ต้องให้ชัด ไม่เลอะมันก็ดูลายไม่เลอะครับ ผมก็ว่าผ้าที่เราทอเนี่ยก็ผมว่ามันดีได้คุณภาพนะ แล้วก็ เนื้อไม่เละ ผมว่า มันเป็นผ้าที่ได้รับความนิยมระดับภาคกลางเนี่ยนะเพราะเรามันไม่ใช่ผ้าไหม มันเป็นฝ้ายผสมเส้นใยประดิษฐ์แต่คุณภาพมัน ผมเรียกว่ามันใช้ได้ราคาปานกลาง แล้วก็ดูแลก็รักษาง่าย ไม่ค่อยยับยุยี่มันใส่แล้วก็ไม่ร้อน นี่คือคือความดีของผ้าตัวนี้ที่เราทำกันอยู่ครับ ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นอ่ะทอไม่ทันกันอ่ะ ตอนนี้เราทำไม่ทัน ไม่ทันที่เขาสั่งด้วยส่วนมากก็จะเป็นหน่วยงานข้าราชการอบตอะไรเนี่ยช่วงช่วงที่เขาสนับสนุนให้ข้าราชการใส่ชุดผ้าไทยเนี่ยนะ ก็เริ่มมากันเยอะตอนนี้เหลือน้อย เริ่มต้นทียี่สิบฝ่ายี่สิบสองตอนนี้ที่ทอกันก็เจ็ดแปดคนที่ทอกันอยู่ตลอดทุกวันเนี้ย ก็ทอกันอยู่แค่นั้น เราก็เปิดตลอดอ่ะใครจะศึกษาดูงานเราก็ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็สนับสนุนให้โรงเรียนเนี่ยมีกี่ทอผ้า เคย แนะนำให้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนเขาก็มีบางโรงเรียนเขาก็เริ่ม แต่ทอไปทอไปเขาก็ <laughs> ก็หยุดเขาก็เลิกมันแบบไม่มีคนทำต่อเนื่องอ่ะ ซึ่งตอนนี้ ทางทางกลุ่มเนี่ยก็พยายามจะอนุรักษ์ผ้าทอก็พยายามฝึก คนใกล้เคียงก่อนลูกหลานก่อน เพราะคนอื่น <laughs> ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้มากระทำกันอ่ะ เราก็เอาลูกเอาหลานก่อน ตอนนี้ลูกหลานก็ทอเก่งหมดแล้ว เราก็พยายามให้ต่อเนื่องก็ดีใจที่เราเป็นต้นแบบของ การ ทอผ้า มัดหมี่ซึ่งดั้งเดิมทีอ่างทองเราไม่มี ไม่มีใครทำมาก่อน เราก็พยายาม ฝึกฝนจนมาประสบความสำเร็จในการทอผ้าที่ ได้คุณภาพแล้วก็สีสันสวย จนได้รับความนิยม มาทุกวันนี้ครับ